สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่สามารถโทรมาได้นะคะ พี่หรือว่า add ไลน์ได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่จ๋ามาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะองค์แรกจะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ จะเป็นสายคาดเอวนะจ๊ะพี่จะเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเงิน3ดอกอย่างนี้จ้ะตรงตะกรุดจะมีรอยจานนะคะ พี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นเชือกค่ะพี่เป็นสายคาดเอวเก่าๆจ้ะพี่นะคะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ800 บาทจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดพร้อมสายคาดเอวพ่อเงินนะจ๊ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกาลาจ้ะพี่จ๋าจะเป็นกาลาแกะนะคะ เป็นหนุมานนะคะ พี่หลวงพ่อกลวยนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นยันพ่อกลวยนะคะ พี่อันนี้600 บาทจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ กาลานะคะพี่นะคะหนุมานจะ600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นพระนอนจ้ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้จ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะจ๊ะ ไม่ทราบเขาเรียกว่าพระอะไรจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นพระนอนไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นร5นะคะพี่นะคะ เป็นร5เป็นรัชกาลที่5นะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอน 1,000 บาทถ้วนจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไง พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะความยาวอยู่ที่ประมาณ6หน่อยๆนะจ๊ะพี่นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ6หน่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ประมาณ6เลยจ้ะพี่นะคะ ประมาณ6นะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะคะ พร้อมโอน 1,000 บาทตัวจ้ะเป็นรัชกาลที่5นะคะ คุณลูกค้าจ๋า 1,000 บาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่ เป็นตะกรุดพ่อทบจ้ะ ตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนตามสภาพนะคะพี่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะตะกรุดพร้อมเหรียญค่ะพี่หลวงพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋าวัดเครือวันจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเชือกถักเก่าๆนะคะพี่แล้วก็เป็นเหรียญพ่อแก้วนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะด้านหลังจะเป็นผ้าปิดตานะคะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่อันนี้500บาทจ้ะพี่นะคะเป็นมีดดาบนะคะเป็นมีดดาบไม่ทราบว่าประมาณนิ้วชี้ค่ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดนะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามไม้มีรอยจานพ่อเดิมตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ9นิ้วจ้ะพี่ ประมาณ9นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นมีดพระขันนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันพ่อเดิมจ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะตามสภาพนะคะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพไปจ้ะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระชัยตาแดงหมดจ้ะพี่ขอตัวละ600บาทจ้ะ หนูขอตัวละ600บาทจ้ะพี่อันนี้คือตัวที่1จ้ะพี่นะคะ ด้านล่างจะเป็นยันคู่นะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นห่วงสามารถร้อยใส่เชือกได้จ้ะพี่องค์ที่1 600บาทจ้ะ องค์ที่2จ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพจ้ะพี่600บาทเช่นกันจ้ะพี่จะปิดทั้ง3องค์ก็ได้นะคะพี่หรือจะปิดอันเดียวก็ได้จ้ะ อันนี้องค์ที่2จะ600บาทจ้ะ องค์ที่3จ้ะพี่เป็นพิมพ์2หน้าจ้ะ เป็นพิมพ์2หน้าจ้ะพี่ตาแดงๆจ้ะพี่นะคะ600บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพระกิ่งองค์ที่1จ้ะ สมเด็จจับขอบจ้ะพี่600บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ จับขอบเก่าๆนะคะพี่นะคะองค์นี้องค์ที่1 600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ที่2จ้ะ ด้านหลังเป็นทรงหัวใจนะคะ พี่มีตำหนินิดนึงนะคะ แจ้งให้ทราบก่อนนะคะ พี่พอดีแม่ค้าเองเหมามาได้อย่างนี้นะจ๊ะพี่องค์ละ500 บาทจ้ะ แม่ค้าเองเหมามาได้อย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะ พี่นะคะ500 บาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สมเด็จจ้ะพี่หลังยันค่ะพี่ ไม่แน่ใจว่าสมเด็จอะไรนะคะ พี่ได้มาแบบนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ พี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญค่ะปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงนะคะ พี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระหน้าปกนะคะขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ จังหวัดลพบุรีจ้ะพี่โก่งธนูจ้ะ อันนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดเนื้อว่านจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดเนื้อว่านจ้ะ จะเป็นเหรียญพ่อขันจ้ะพี่วัดนกกระจาบจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะ พี่พระเหมาได้มาก็เป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกหรือเปล่าใช่ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะด้านหลังเขียนว่าวัดหลักสี่จ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญพ่อกลวยจ้ะ อันนี้จะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชินราชใบเสมาเป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะชินราชใบเสมาจ้ะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะด้านหลังมียันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ได้มาสภาพนี้ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะพี่นะคะปิดตาเก่า500 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อค่ะพี่หลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะคุณลูกค้า พ่อค้ายห่มคลุมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ล้อแม็กปูโต๊ะจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะล้อแม็กปูโต๊ะจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญปู่รอดบ้านวังน้ำวนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ